ก็จะมาทำ
อิหยัง
อะไรเนี่ยพี่อ๊อฟเขาเรียกว่าอะไร เนื่องจากช่วงนี้มันมีโรคระบาด
อ่า
ติดต่อทางเดินหายใจแล้วก็
เออขนมก็ว่าขนมแน่อันยาวๆแม่สิหูเมีย
หลาย ๆโรคด้วยกันนะคะ เราก็เลยจะมา apply
อื้ออันยาวๆก็มีแต่แส่นั่นแหล้ว
อุปกรณ์สำหรับ เวลาที่ดมยาเราใส่ tube หรือว่าที่จะต้องไปอยู่ใกล้ ๆคนไข้
อยู่ไสนี่ดอก
ปกติแล้วเนี่ยเราจะมีแค่แมสแล้วก็
บ่อีหล่าอยู่ไส
elbow joint ตรงนี้ใช่ไหมคะ ทีเนี้ยพอช่วงเนี้ยเราต้องไปสัมผัสคนไข้ใกล้ชิด
บ่แห้ง
เราก็เลย
แห้งเลยน้ำอยู่ไส
ลอกนวัตกรรม จาก YouTube อ่ามาทำเองแล้วก็มาแชร์ไอเดียให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีถุงพลาสติกขนาดใหญ่ค่ะ
เต็มเลยติ
แล้วก็ elbow ที่เรามีอยู่แล้วแล้วก็
เพิ่นว่าบ่ให้น้ำลายพ่นใส่กันเด้
แมสแล้วก็ยาง แล้วก็กรรไกรสำหรับตัดถุงเนาะ อ่า นี่ ถุงขนาดใหญ่นะคะ ตัด ตัดแยกมันออก แบ่งออกครึ่ง เสร็จแล้วก็หาจุดศูนย์กลางของถุงโดยการพับทบ จุดนี้จะเป็นจุดที่เราใส่ elbow ลงไปนะคะ ตัดรูเล็กน้อยปึ๊บ แล้วเอา elbow มา
จ้าจ้า
สอดเข้าตรงรู
ให้มันโผล่ใช่ไหมคะ
อ่าให้รูนี้มันโผล่แล้วก็รัดยาง เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ค่อมลงไป เวลาใส่ทิ้วเราก็ใส่ทิ้วผ่านถุงพลาสติกนี้ เราก็จะเห็นชัดเจน ใช้แล้วก็ทิ้งไปเลย
ป้องกันการฟุ้งกระจายใช่ไหมคะ จากคนไข้มาหาเรา
ใช่ค่ะ แล้วก็นอกจากโควิดแล้วเราก็มี ที บี มีโรคอะไรตั้งเยอะแยะ เราก็ apply ใช้